สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin เช้านี้นะปรับตัว drop ลงมาแถวประมาณ หกหมื่นสามพัน เหรียญนะครับในฝั่งภาพ day ปิดไปแล้ว ภาพ week ก็ปิดไปแล้วเช่นกันนะครับ มีสัญญาณของแท่งแดงเกิดขึ้นต่อเนื่องอีกแท่งหนึ่งนะครับในฝั่งภาพมันก็กำลังจะใกล้ปิดละอีกประมาณ สองถึงสาม วันแค่นั้นนะฮะเมษาจะผ่านไปแล้วก็ในฝั่งของพฤษภาก็จะเข้ามานะแล้วก็จะมีstory ในฝั่งของ Sell in May เกิดขึ้นด้วยนะครับซึ่งในฝั่งของกองทุนอาจจะมีการ adjust port ในช่วงกลางปี ก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะมีแรงเทขายเกิดขึ้นหรือเปล่านะฮะในฝั่งของ Bitcoin อี ที เอฟ Flow Table นะเพื่อนติดลบต่อเนื่อง สาม วันติดละ นั่นหมายความว่ากองทุนยักษ์ใหญ่ซื้อน้อยขายเยอะนะครับแล้วก็ในฝั่ง position ของเราก็ทำการสวิตช์มาเปิดฝั่งขา short กันไปครั้งใหม่ละเดี๋ยวจะมาสรุปให้กันเพื่อนดูกันด้วยนะภาพรวมตลาดตอนนี้เรามองกันยังไงได้ดูคลิปครับ แม็กบิทเป็นผู้ให้บริการทางด้านการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล สัญชาติไทย ที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ เพื่อนๆที่สนใจและยังไม่มีบัญชี แม็กบิท สามารถสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิป เพื่อเป็นการสนับสนุนเราได้เลยครับ ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจกับทีมงานของด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยกันต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในชั่นการเทรดแบบเรียลไทม์ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ ในฝั่งของ Fear and Greed Index เพื่อนๆเช้านี้ปรับตัว drop ลงมาอยู่ในโซน หกสิบ กว่าๆละ หลังที่อาทิตย์ที่แล้วในอยู่โซน เจ็ดสิบ นะเพื่อนก็ยังอยู่ในโซนความโลภอยู่ แต่ก็เป็นโลภแบบเริ่มต้นนะครับ ยังไม่ได้แบบ extreme greed มีความโลภมากๆนะฮะเพราะว่าตลาดเริ่มซึมๆ เริ่ม drop ลงมานะฮะในฝั่งคริปโตภาพรวมเนี่ยก็เขียวแดงสลับกันอยู่นะครับตัวที่ดีดขึ้นมาเยอะๆ ก็มีเหมือนกันอย่างเช่น เอ อาร์ นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ นะครับ ดับเบิลยู แอล ดี โอ นะครับ ที โอ เอ็น นะครับ ตัวที่ลบมาเยอะๆนะก็จะมีในฝั่งของ Call นะฮะเอ่อ Algo ที ไอ เอ นะฮะตัวที่เราเลือกในการ short ในรอบนี้เหมือนกัน ดับเบิลยู แอล ดี นะฮะแล้วก็ โอ อาร์ ดี ไอ ซี เอฟ เอ็กซ์ ส่วนใหญ่จะเห็นประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ในการ drop นะ เพราะว่า Bitcoin ก็ยังไม่ได้ลงเยอะเท่าไหร่ แต่ก็แบบอ้อยอิงลงมาเพื่อนๆอ้อยอิงลงมาคือแบบค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆ drop ค่อยๆ drop นะครับ ในฝั่งของตัว Bitcoin อี ที เอฟ Flow Table นะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเช้านี้ผมอาจจะเสียงหายนิดนึงนะ เพราะว่าเหมือนจะไม่สบายไม่รู้มันโควิดหรือว่าเดี๋ยวต้องไปนั่งตรวจก่อนนะครับเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็จะไปตรวจก่อนนะฮะเสียงอาจจะแบบ drop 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 หายนิดนึงนะเพื่อนอ่ะ Bitcoin อี ที เอฟ Flow Table นะเพื่อนเช้านี้ติดลบต่อเนื่องกันมา สาม วันติดละนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับซึ่ง สาม วันติดเนี้ย BlackRock ที่เขาเรียกว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่ซื้อมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับได้ทำการหยุดการซื้อนะเพื่อนเห็นไหมศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เห็นไหมนะครับแล้วก็ Fidelity มีการขายออกมาด้วย ซึ่งเป็นเลเวลสองเนี่ยนะครับหรือว่าอันดับสองเนี่ยเทขายออกมาด้วยนะครับแล้วก็ทางฝั่งของ ARK ก็ขายออกมาด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ total เนี่ยมันติดลบนะตอนนี้ สาม วันติดละ ซึ่งก่อนนี้ก็มีบวกเหมือนกัน สาม วันติด แล้วก็ติดลบมา ห้า วันติด ไม่รู้ว่าเดี๋ยวรอบนี้จะลบติดกันกี่วันนะเพื่อนเดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน ข่าวเช้านี้นะครับที่น่าสนใจเพื่อนก็ในฝั่งของตัว Franklin Templeton นะครับมีการ list ตัว Ethereum อี ที เอฟ นะครับบนตัวเว็บ ดี ที ที ซี ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นสัญญาณและการบ่งบอกว่าอาจจะมีการ list หรือว่ามีการอนุมัตินะครับตัว Bitcoin ตัว Ethereum อี ที เอฟ พูดผิดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ Bitcoin ก็จะมี story แบบนี้เหมือนกัน ก่อนที่จะมีการอนุมัติเนี่ยมีการเข้าไป list ก่อนในเว็บไซต์ ดี ที ที ซี ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของทางสหรัฐนะครับ เป็นของหน่วยงานสหรัฐ ก่อนที่จะเหมือน ready แล้วกัน ready to to entry เข้าไปอะไรประมาณนี้ ก็ถือเป็นข่าวดีในฝั่ง altcoin แล้วก็ในฝั่งของตัว Ethereum ด้วยนะฮะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันในฝั่ง price ราคากันบ้างเช้านี้นะเพื่อน ภาพ week ปิดไปแล้ว ภาพ week ปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นแท่งแดงติดกันมาเรื่อยๆเลย สี่ week ติดกัน ตั้งแต่แถวประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะไหลลงมานะครับ อ่ะ แถวประมาณปิดแถวประมาณ หกหมื่นห้าพัน แล้วก็แถวประมาณ หกหมื่นห้าพัน ถ้วน แถวประมาณ หกหมื่นสามพัน ที่ปิดไปตอนช่วงเช้าภาพ day นะครับ ซึ่งในฝั่งของ time frame มันเนี่ยเพื่อนๆก็เขาเรียกว่าอะไรกำลังจะปิดแล้วเหมือนกันอีก สอง วัน ซึ่งอีก สอง วันตรงนี้ถ้ามีการปิดกดลงไปเป็น bearish engulfing อันนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันในฝั่งตลาดนะครับ เพราะว่าถ้าดูจากตัว Bitcoin เอ่อ quarterly return เนี่ย แล้วก็ในฝั่งของตัว monthly return เนี่ยนะครับ ล่าสุด April เนี่ยตอนนี้กำลังจะปิดอีก สอง วันติดลบไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่ January ก็บวกนิดนึงเอ่อ February สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ขึ้นมา March นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ April แดงเป็นเขาเรียกว่าเป็นเดือนแรกแล้วกันของปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ในฝั่งของ May เนี่ยก็จะมี Story Sell in May เกิดขึ้นด้วย เพราะว่ากองทุนน่าจะมีการ adjust port rebalance port อะไรเงี้ย อาจจะมีการเทขายในฝั่งของ บี ซี ด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันนะฮะ อ่ะ คราวนี้ในฝั่ง price ราคาเนี่ยมันก็เดี๋ยวรอดูว่าปิดมาเป็น engulfing หรือเปล่า ถ้าปิดเป็น engulfing เนี่ยแรงเทขายหรือว่าแรงส่งในเดือนถัดไปเนี่ยมันก็จะมีเยอะขึ้นเพื่อนๆ อย่างเช่นพวกเอ่อเนี่ย engulfing แบบเนี้ย ไหลขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ปิดปึ้งแท่งเต็ม ตรงนี้ก็จะมีแท่งเต็มต่อเนื่องมาอีกประมาณ สอง เดือนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดแบบนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะ อ่ะ คราวนี้ในฝั่งภาพ day เป็นไงบ้าง ภาพ day เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะพยายามดีดขึ้นมานะหลังจากที่ปิดภาพ day ไปนะครับ แล้วในฝั่งของรูปแบบ wave ที่เรามองเนี่ยมีโอกาสจะเกิดลักษณะรูปแบบ wave ของตัวเอ่อ เขาเรียกว่า regular flat ที่จบไปแล้ว ซึ่งมันดอกมาเป็น A B C ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็พยายามที่จะตั้งลำขึ้นไปชุดใหม่อยู่ ก็คือแบบ หนึ่ง สอง กำลังเบรกขึ้น สาม ซึ่งคราวนี้การเลื่อน เอส แอล ของเราตอนแรกผมวาง เอส แอล ในขา short ข้างบนเลย แล้วก็ตอนนี้ไล่เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้ามีการเบรกในภาพย่อยเนี่ย เราก็จะยอมเนาะในฝั่งของไม้ S ในรอบนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนดูไม้ S นิดนึงที่เราทำการเปิดกันไว้นะครับ เมื่อตอนช่วงเช้าในพอร์ตตัวอย่างเนี่ย อันนี้ที่เราทำการคลิปเนี่ย drop ลงไปใช่ไหม Bitcoin drop ลงไปก็บวกประมาณ ห้าพัน กับ หกพัน นะ ตอนนี้ก็ยังถือได้ profit run อยู่ปกตินะครับ ก็เปิดประมาณ สองสาม พอร์ต ก็อัปเดตเพื่อนๆเข้าไปใน Discord นะครับ ก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้นะเพื่อนในตัวห้อง XM นะถ้าใครที่อยากจะเข้ามาตามแจมก็มากรอก ยู ไอ ดี ในห้อง เอ็ก เอ็ม Member ก่อนนะครับในนี้เนาะเนี่ยกรอกเข้าไปได้เลยแล้วเดี๋ยวมีน้องเขา checking แล้วก็ให้ยศเพื่อนๆนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปในห้องเว็บสาม Talk ได้นะฮะแล้วก็จะมีสอนให้กับเพื่อนด้วยในฝั่งของมือใหม่หัดเทรด mindset การคำนวณเงินนะครับแล้วก็ในฝั่งของ technical นะฮะตรงนี้ก็จะสอนฟรีนะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็จะมีนอกจากผมเนี่ยมีพี่ตังพี่ศิลป์ที่เข้ามาสอนในเมื่อวานสอนกันสามคลาสได้ฟรีนะครับสามารถเข้ามาตามแจมเรียนกันได้แล้วก็ในฝั่งเนื้อหาพิเศษด้วยด้านล่างในฝั่งเว็บสาม Member Private ก็เดี๋ยวจะมีการนัดเวลาในการเข้าไปสอนอีกทีหนึ่งนะฮะก็จะเป็นเนื้อหาเฉพาะไม่ว่าจะเป็นพวก Elliott Wave นะครับ Dow Theory ซึ่ง Elliott Wave เนี่ยก็จะสอนกันประมาณสี่ สาม สี่ คลาสได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างยาวค่อนข้างเยอะ นะฮะแล้วก็ในฝั่ง Signal ด้วยก็จะอัปเดต Action การเทรดในนี้นะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยผม S ไปมี Velo มี ที ไอ เอ ด้วยนะครับแล้วก็ในฝั่ง Bitcoin ก็ short เพื่อ lock value ลงไป นะครับแล้วก็ในฝั่งทองคำเนี่ยเพื่อนสามารถเข้ามาตามแจมกันได้ตอนนี้ผมก็ pending version ในฝั่งของการ S ทองอยู่เหมือนกัน นะครับล่าสุดเดี๋ยวมาดูทองกันด้วยนะเช้านี้นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันต่อเอ่อในฝั่งของตัว บี ซี ก่อนแล้วกันนะครับ บี ซี เนี่ยในภาพนี้เนาะถ้าเราจะทำการหยุดในการ S เนี่ยคือถ้าเกิดเขาเบรกหัวหนึ่งมาเราก็จะยอมนะอ่าตอนนี้ เอส แอล อยู่แถวโซนนี้นะครับถ้าเบรกขึ้นมาก็ยอมแต่ถ้าเกิดไม่เบรกมันมีการเลื้อยออกข้างเนี่ยคืออาจจะเลื้อยออกข้างอีกวันสองวันอะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดลักษณะของรูปแบบของ wave สองที่จะขึ้นไปต่อเนี่ยมีน้อยลง นะเพื่อนล่าจะเกิดลักษณะของการเอ่อเขาเรียกว่า ทะลุหรือว่ามีแรงในขายจนจนหลุดแถวโซนนี้ได้เพราะว่าแรงซื้อมันน้อยนะครับเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันประมาณวันสองวันเนี่ยน่าจะได้เห็นอะไรมากขึ้นแต่ส่วนตัวถ้า position ฝั่งขายของผมยังไม่ขึ้นเบรกตรงนี้ <coughs> ก็ยังไม่ทำการ เอส แอล อะไรนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันต่อเอ่อในฝั่งของรูปแบบของแนวรับแนวรับแนวต้านแนวนอนนะครับเช้านี้แบบตัวลุมๆนิดนึงนะเพื่อนแล้วเวลาพูดก็แบบแบบหอบๆนิดนึงไม่รู้เป็นไรเมื่อวานผมไปฉีดวัคซีนมาด้วยนะฮะอ่ะคราวนี้มาดูกันแนวนอนเป็นไงบ้างแนวรับด้านล่างเนี่ยก็จะมีแถวประมาณเอ่อห้าพันห้าหมื่นเก้านะฮะแล้วก็ด้านบนเนี่ยแนวต้านตอนนี้เริ่มบีบๆในฝั่งของ time frame ย่อยด้วย time frame day เนี่ยจะมีตรงนี้ที่เราวาง เอส แอล กันล่าสุดนะครับแถวประมาณหก หกหมื่นเจ็ดพันนะ หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ที่ไม่ควรเบรกขึ้นไปในโซนนี้ยังเล่นอยู่คราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพย่อย ภาพย่อยนะภาพภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยเริ่มมีแนวต้านเพิ่มขึ้นก็คือแถวประมาณ หกหมื่นห้าพันสองร้อย แล้วก็แถวประมาณ หกหมื่นสี่พันสองร้อย ด้านบนเนี่ยมันก็จะบีบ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 ลงมาเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดสมมุติมันฟอร์มตัวเป็น downtrend จริงๆนะเหมือนตอนที่มันขึ้นเนี่ยเห็นไหมตอนที่มันขึ้นก่อนหน้าเนี่ยเราดูนะเนี่ยด้านล่างมันก็จะยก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 ขึ้นไปเรื่อยถูกไหมส่วนไอการปรับตัว drop ลงเนี่ยด้านบนมันก็จะบีบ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 ลงมาเรื่อยๆเช่นกันนะครับคราวนี้ตอนนี้มันมันใกล้จะเลือกทางไม่รู้มันจะเลือกทางไหนแต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ที่ผมบอกไปว่าถ้ามันเลื้อยออกข้าง เดี๋ยวผมเลื่อยไม่โดนนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับยกขึ้นมาด้านบนกันโอเคถ้ามันเลื้อยออกข้างเพื่อนๆอีกประมาณ สองสาม วันเนี่ยอันนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงที่จะทะลุด้านล่างได้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดแรงในการดีดขึ้นมีเยอะอันนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะกลับขึ้นมาได้ด้านบนก็มีค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีแนวต้านด้านบนเลยแถวประมาณ เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อย นะครับซึ่งไม้เนี่ยเรา short เพื่อ S เพื่อ lock value ไว้นะครับในในไอเดียนะอ่ะในฝั่งของ บี ซี แล้วก็เลือกเอาคอยตัวอื่นที่ดูแล้วน่าจะมี risk reward ที่ดีนะครับในการที่จะเข้าไปทำการ S นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของอีกมุมมองหนึ่งก็คือหลังจากที่เกิด halving มาแล้วเนี่ยไอตัวแท่งเนี่ย ที่เราทำการตีไว้เนาะก็คือ timeline ของ halving ที่มันเกิดขึ้นนะครับคือมันมัน drop หลุดมาก่อนที่จะเกิด halving ถูกไหมแล้วพอ halving เสร็จปุ๊บเนี่ยมีการ correction ขึ้นไปถ้าเราจำได้นะในช่วง week ที่แล้วเนี่ย correction ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไป test ตัวโซนแนวต้านตรงนี้นะครับตัวโซนแนวต้านตรงนี้ที่เป็น trend line นะเพื่อนสามเหลี่ยมตรงนี้ที่มันหลุดลงมาซึ่งการ test แบบนี้ไม่ค่อยดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่สามารถกลับขึ้นมายืนด้านบนได้ถ้าเขา test เสร็จปุ๊บสามารถกลับขึ้นมายืนด้านบนได้อันนี้คือค่อนข้าง bullish ค่อนข้างที่จะมีแรงซื้อค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดเลื้อยออกข้างอันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับดังนั้นเนี่ยแนวต้านตรงนี้เรายังมองเป็นแนวเดิมอยู่นะครับในฝั่งของ trend line ด้วยในภาพย่อยนะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติมันไม่สามารถกลับขึ้นมายืนได้ตรงนี้มันฟอร์มตัวเป็น motive wave หรือว่าเขาเรียกว่า wave wave หลักนะในการปรับตัวลงเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสที่จะ drop ลงมาเป็นขา A ได้แล้วก็ correction ขึ้นไปเป็น B คืออาจจะขึ้นไป retest ตรงนี้รอบหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ drop มาเป็น C อันนี้คือที่เรามองนะในการปรับลึกนะครับเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเราก็เลยทำการ short เพื่อ lock value ไว้การ short เพื่อ lock value เนี่ยเป็นการตรึงมูลค่าเพราะว่าถ้าเกิด asset นั้นทรัพย์สินที่เราทำการ short ไว้เนี่ยมัน drop ลงมาเราก็ยังมี cash flow ในฝั่งของเขาเรียกว่า future ที่เราทำการซื้อประกันไว้เพื่อที่จะ recover กับตัว spot ที่มันด้อยค่าลงนะครับอ่าอันนี้คือไอเดียนะฮะอ่ะก็ เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันซึ่งถ้ามัน drop มาแบบนี้มันมีโอกาสจะเป็นลักษณะของ wave สี่ค่อนข้างเยอะที่ไม่ควรแลบหัวหนึ่งตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูโครงสร้างตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงแต่เปอร์เซ็นต์ก็เริ่มมีเยอะขึ้นถ้าภาพแดงเลื้อยออกข้าง อีก สองสาม วันนะก็อาจจะมีโอกาส <coughs> นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันต่อในฝั่ง trend line เพื่อน trend line เนี่ยก่อนหน้านี้มันจะมี trend trend line สีส้มนะครับตรงนี้หรือว่าสีสีขาวสีส้มนะที่ผมตีไว้เนี่ยมันหลุดลงมาแล้วซึ่งพอมันหลุดลงมาแล้วเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่สีแดงใช่ไหมสีแดงมันมีการ retest มารอบก่อนแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาคราวนี้ดูแรงเนี่ยมันเหมือนแรงมันจะไม่ค่อยมี ในการขึ้นถ้ามันควรจะต้องเอ่อถ้ามันควรจะขึ้นถ้ามันขึ้นถ้ามันจะขึ้นต่อก็ผิด เรียบเรียงคำพูดผิดนะถ้ามันจะขึ้นต่อตรงนี้ควรจะต้องดีดขึ้นไปเร็วๆคือแบบปื๊ดขึ้นมาเลยขึ้นมายืนใหม่อะไรเงี้ยอันนี้โอเคตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของ bear trap อะไรเงี้ยก็ว่าไปคือหลอกที่จะปรับตัว drop ลงต่อแต่ก็คือกลับขึ้นไปด้านบนอะไรเงี้ยนะครับเพื่อเก็บของอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดมันเลื้อยเอาข้างมา test ตัวเส้นแดงเนี่ยแล้วก็หลุดเส้นแดงลงไปเนี่ย หน้าตาเป็นแบบนี้นะเพื่อนอันเนี้ยพึงระวังไว้นะครับเนี่ย เรื่อยๆแล้วก็แบบไม่ยอมเบรกขึ้นไปใช่ไหม มันเป็นลักษณะแบบนี้เรื่อยๆๆๆแล้วก็ drop ลงมาอันเนี้ยค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันในการที่จะ confirm ในการปรับตัว drop ลงต่อ นะครับซึ่งตอนนี้มันสามารถยืนได้เพราะว่าภาพ week เนี่ยมันยังดูเหมือนมันพยายามยืนบนเส้นนี้อยู่ เดี๋ยวเพื่อนลองดูนะ เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ก่อน นะครับเนี่ยภาพ week ที่มันปิดไปใช่ไหมมันพยายามยืนบนเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้อยู่ แต่มันจะมีบางทีที่แบบว่าเฮ้ยแรงแรง dump มันไม่เยอะแรงขึ้นไม่เยอะเนี่ยมันจะทะลักลงไปด้านล่างเลย นะครับอันนี้คือสิ่งที่เรากังวลก็เลยทำการ short เพื่อล็อก value ไว้นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันต่อในส่วนของ เอส เอ็ม ซี กันบ้าง เอส เอ็ม ซี เนี่ยก็ยังมองปกติเนาะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปนะครับก็ drop ลงมาแถวโซน demand zone ที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญแถวโซนนี้นะครับถ้ายังไม่สามารถกลับขึ้นไปได้ ตรงนี้มันจะค่อนข้างบีบใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมติเราอยากจะเทรดไม้ L สุดท้ายเนี่ยแถวโซนนี้ก็เทรดได้ไม้หนึ่งแต่สัญญาณในภาพย่อยๆ ในฝั่งการการเกิด divergence การอ่อนแรงอะไรเงี้ยผมยังมองไม่เห็นนะตรงนี้นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันต่อในฝั่งของตลาดภาพรวมดาวโจนส์เป็นไงบ้าง เมื่อวันศุกร์นะครับ ปรับตัว drop ลงมานะ สาม สามเขาเรียกว่าสาม week ก่อนหน้าปึ้งลงมาแล้วก็ตรงเนี้ยแรงซื้อกลับไม่ค่อยมีนะครับ ดังนั้นเนี่ยสัญญาณตรงนี้มันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าอาจจะหมดรอบแล้วหรือเปล่าในรอบนี้นะในรอบการขึ้นรอบนี้นะในฝั่งดาวโจนส์เพราะว่าก่อนหน้านี้ อาร์ เอส ไอ ก็มี divergence ด้วย แล้วก็ในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยภาพ week ก็ยืนไม่ได้ นะครับแอบผมก็กลัวที่จะปรับลงลึกเหมือนกันเพราะว่าในภาพย่อยมันเบรกลงมาแล้วอะนะครับมันเบรกลงมาแล้วนะครับ NASDAQ ก็พยายามยื้อกลับขึ้นไปอยู่นะครับน้ำมันออกข้างอยู่ low ยังไม่หลุดนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับดอลลาร์ออกข้างเหมือนจะ strong เลย คือการปรับตัวขึ้นแบบนี้ย่อเบาย่อเบาแบบนี้เหมือนเหมือนจะ strong เลย ถ้าเลื้อยออกข้างแรงในการปรับตัวขึ้นมีเยอะขึ้นนะครับดอลลาร์ยังมองเป็น uptrend อยู่ นะฮะอ่ะขยับถัดมาในฝั่งของตัว ทองคำเนี่ยผมค้าง position ฝั่งขา S ไว้เนาะที่เราทำการอัปเดตเพื่อนๆกันไปล่าสุดใน Discord นะครับก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้แต่โซนทุนหมดเลยเปิดโซนนี้นะครับแล้วก็วางในชาวด้านบน ซึ่งถ้าดูในภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้ทองคำมันหลุดลงมาใช่ไหมไอตัวแนวรับที่ดูเหมือนจะยืนได้ตรงเนี้ย นะครับหลุดลงมายืนยืนปึ้งหลุดลงมา แล้วก็มันพยายามจะเลื้อยขึ้นไป test ตรงเนี้ย ก็ไม่สามารถกลับขึ้นมายืนได้ไหมก็หลุดลงมาปึ้งตรงนี้นะครับคราวนี้ในฝั่งของภาพ day เนี่ยถ้าดูเนี่ยแรงในการดึงกลับก็ไม่ค่อยมี คือถ้าเกิดสมมติเขาจะขึ้นต่อเนี่ยควรจะต้องรีบดึงตั้งแต่ประมาณ สองสาม วันก่อนดีดขึ้นไปเลยนะครับก็จะเป็น bullish ต่อ แต่คราวนี้มันเลื้อยออกข้างนะครับการเลื้อยออกข้างเนี่ยแล้วแรงในการ dump ของเส้นค่าเฉลี่ยไม่ค่อยมีเนี่ยบ่งบอกว่าอาจจะลงไปเล่นด้านล่างได้นะครับในฝั่งทองคำแล้วก็ตอนนี้คนมองทางทองคำในฝั่งด้านบวกค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เลยทำการ short ไปไม้หนึ่งเนี่ยตรงนี้นะครับเดี๋ยวหาจังหวะในการเล่นด้านล่างต่ออีกรอบนะครับก็สามารถมาตามแจมกันได้นะฮะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัวไฟล์ Excel กันบ้าง มีคนถามกันเข้ามานะว่าไฟล์ Excel ในการคำนวณเงินเนี่ยนะครับจะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดในไหนได้นะครับซึ่งผมทำไว้นะก็จะมีใน Discord ตรงนี้ด้านล่าง ท่านเพื่อนที่เข้ามาแจมกันแล้วเนี่ยก็จะมีห้องที่มีชื่อว่าเว็บสามไฟล์นะครับตรงนี้ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดไปใช้งานกันได้ก็จะเป็นตัวไฟล์เนี่ยนะครับมีทั้งการคำนวณเงินภาพรวม แล้วก็ในฝั่งของ การคำนวณในการเทรด future ด้วยนะครับตรงนี้ก็สามารถมาตามแจมมาตามดาวน์โหลดไปใช้งานกันได้ ซึ่งจะมีสอนในวันเสาร์อาทิตย์ในการใช้งานด้วยนะครับอ่ะคราวนี้มาเจาะกันในฝั่งเอาคอยกันต่อกันบ้าง ซึ่งผมเลือกไป สองตัวนะรอบรอบนี้ก็คือในฝั่งของ Velo คราวนี้มีเพื่อนพิมพ์เข้ามาใน กลุ่มว่าเฮ้ย Velo น่าสนใจไหมพี่ในการ S ผมก็หาตัว S อยู่เหมือนกันก็เลยไปเจาะดูนะครับเป็นตัวที่มีการ new low มาก่อน เนี่ยเห็นไหมปรับตัว drop ลงมาแล้ว new low ลงมาเนี่ยตรงเนี้ย new low ลงมาปื๊ดยาวเลย ซึ่งพอเขา new low เนี่ยเพื่อนๆเขาก็ไม่เคยกลับขึ้นไปเป็น uptrend ให้เห็นชัดเจนเลย แล้วคนที่ติดดอยด้านบนเนี่ยค่อนข้างน่าสงสารมากเลยนะสองเหรียญเนี่ยมัน new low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  drop ลงมา มีการ correction ชุดหนึ่งแล้วก็ new low new low new low drop ลงมานะครับ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ราคา price update ล่าสุดเนี่ยแป๊บนึงนะครับกดผิดเอ่อ price update ล่าสุดเนี่ยแถวประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า นะเพื่อนจาก สอง เหรียญเนี่ยโหโคตรโคตรเดือดมาก ดังนั้นเนี่ยพอมันขึ้นมา test ตัวแนวต้านอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะหาจังหวะในการ S แล้วก็มันเข้ามาใน gap ที่น่าสนใจ risk reward ก็ค่อนข้างดี ก็เลยทำการเปิดไปแถวราคา ศูนย์จุดศูนย์สอง ที่อัปเดตเพื่อนๆกันไป แล้วก็วางในชาวด้านบนก็มี risk อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในฝั่ง Velo นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งในฝั่งของ ที ไอ เอ มันก็ยังฟอร์มตัวเป็น downtrend ได้อยู่ ก็ยังไม่สามารถกลับขึ้นมายืนได้ ก็เลยเลือกที่จะทำการ short ได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ forecast ที่จะไป ที พี ด้านล่างนะเพื่อนแถวประมาณ ห้า ดอลเนาะในฝั่งของ ที ไอ เอ นะก็จะมีแนวรับอยู่ด้านล่างเหมือนกัน เพราะว่าในฝั่ง อาร์ เอส ไอ ก็ฉีกลงมา นั่นหมายความว่าการ correction ในชุดนี้น่าจะเป็น correction เพื่อลงต่อนะครับในมุมมองผมนะถ้า Bitcoin ยังมีแรงส่งลงมาอยู่นะฮะตัวพวกนี้ก็อาจจะลงแรงนะครับ แล้วตัวที่เราโฟกัสที่จะกลับมา L เนี่ยก็มีหลายตัวเหมือนกัน ตรงนี้ก็ยัง remark ไว้อยู่ เดี๋ยวรอตลาดเริ่มกลับตัวก็จะมาเลือกตัวพวกนี้ในการเข้าไปเทรดอีกทีหนึ่ง ก็จะเดี๋ยวเพื่อนกันใน Discord กันครับส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดต action การเทรดล่าสุดกันเนาะในฝั่ง บี ซี ที่เราทำการ short เพื่อล็อก value กันไว้นะเพื่อนก็เหมือนแปะยันกันตายนะถ้าเกิดปรับตัว drop ลงมาจริงๆเนี่ย value ของพอร์ตเรายังเท่าเดิมเพราะมีการ cover กันนะครับของตัว profit ที่มันเกิดขึ้นในการล็อกไว้นะครับก็สามารถเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้ใน Discord นะฮะแล้วก็ในฝั่งของตลาดอื่นๆเนี่ยค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเลยอย่างที่เรามองเห็นกันเนาะอย่างเช่นดาวโจนส์เนี่ยภาพ week แรงซื้อไม่ค่อยมีเลยนะครับถ้าดาวโจนส์มีแรงเทขายเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้ asset ที่เราทำการเทรดกันอยู่หรือว่าเป็น asset หลักเนี่ยมีการปรับตัว drop ลงมาเช่นกัน ดังนั้นเราก็ต้องทำการซื้อประกันรักษาความเสี่ยง ประเมินความเสี่ยง ควบคุมความเสี่ยงไว้นะครับไปก่อนนะเพื่อนซึ่งถ้าปรับตัวเบรกกลับขึ้นไปก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะถ้าใครที่ยังใช้งาน Exchange ต่างๆไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ